รีวิวอัปเดตสิทธิประโยชน์บัตร UOB privimiles ในปี 2025 มี benefit อะไรบ้าง สิทธิ์อะไรมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้แก๊ปมารีวิวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิวให้ฟังในสัปดาห์นี้ เป็นบัตรเครดิตที่เอาใจสายแลกไมล์โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็เอาใจสายท่องเที่ยวเลยใครที่ต้องการเอาคะแนนไปแลกเป็นไมล์ต่างๆนะคะ ในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยใบนี้เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ แล้วหลายคนที่เป็นสายท่องเที่ยวก็จะรู้จักบัตรเครดิตตัวนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็อยู่มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UOB privimiles นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบัตรเครดิตจากทาง UOB นะคะ ซึ่งโอ้โหอยู่มานานมากแล้วนะคะ หลายคนที่เป็นสายแบบสะสมไมล์ต่างๆเนี่ยจะต้องรู้จักน้องเขาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ซึ่งจริงๆตัว UOB privimiles เนี่ยแก๊ปก็มีทำรีวิวไว้ให้หลายคลิปมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าในทุกๆปีเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ไปด้วยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เหมือนมารีวิว UOB privimiles ในปี 2025 ไปเลยแล้วกันนะคะ ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ทางช่องแก๊ปก็จะพยายามอัปเดตให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยอัปเดตในทุกๆปีนะคะ เรามาทำความรู้จักบัตร UOB privimiles กันแบบคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเจ้าบัตรตัวนี้ ต้องบอกว่าบัตร UOB privimiles ในปี 2025 นี้จะมีทั้งหมด 3 หน้าบัตรนะคะ หน้าบัตรแรกจะเป็น UOB privimiles ที่เป็นสีดำนะคะทุกคน ตัวนั้นสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวบัตรที่เป็นสีเงิน เขียน Wealth Banking นะคะ ตัวนั้นสำหรับผู้ที่มีสินทรัพย์กับธนาคารตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปถึง 9.99 ล้านบาท ก็จะเป็นรุ่น Wealth Banking นะคะ แล้วก็ตัวที่แก๊ปถืออยู่ตัวนี้จะเป็น UOB privimiles Privilege Banking นะคะสำหรับคนที่มีสินทรัพย์กับธนาคารตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึง 50 ล้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าบัตรตัวนี้นะคะ หลักๆวันนี้แก๊ปมารีวิวตัว UOB privimiles ให้ฟังสิทธิประโยชน์ส่วนใหญ่ของเกือบทุกหน้าบัตร ก็จะคล้ายคลึงกันหมดเลยนะคะ เรียกว่า 95% อ่ะคือเหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้มีความต่างยังไงแก๊ปจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งมาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ เป็นเรื่องของการสะสมคะแนนนั่นเอง ปกติบัตรเครดิตทั่วไปทุกการใช้จ่าย 25 บาท เราจะได้รับ 1 คะแนนใช่ไหมคะ แต่สำหรับบัตร UOB privimiles อ่ะทุกการใช้จ่าย 15 บาท เราจะได้รับไปเลย 1 คะแนนนะคะ ซึ่ง rate ในการสะสมคะแนนของเขาสำหรับแกว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะ และความเลิศอันที่ 2 ในการสะสมคะแนนนะคะ เขาจะนับคะแนน 12 บาทเป็น 1 คะแนนนะคะ ถ้าเราใช้ในสกุลเงินที่เขากำหนดนะคะ เช่น สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ ริงกิตมาเลเซียนะคะ รูเปียอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ดองนะคะ ที่เป็นสกุลเงินของเวียดนามนั่นเอง เรียกว่าถ้าเราบัตรเครดิตใบนี้ไปใช้เป็นสกุลเงินต่างประเทศดังกล่าวเนาะ การสะสมแต้มเขาจะอยู่ที่ 12 บาทได้รับ 1 คะแนนไปเลยนะคะ เรียกว่า rate ดีกว่า 15 บาท 1 คะแนนอีกนะคะ จากที่ส่วนตัวแกมองว่า 15 บาท 1 คะแนนก็เป็น rate ที่ดีมากๆแล้ว แล้วปีนี้เขายังมีเพิ่มสิทธิพิเศษขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือการนับคะแนน 5 บาทได้ 1 คะแนนไปเลยนะ โอ้โห ถ้าเทียบก็คือคะแนนคูณ 5 ไปเลยนะ ถ้าเทียบกับแบบ rate การแลกคะแนนปกติ 25 บาท 1 คะแนน แต่นี้เป็น 5 บาท 1 คะแนนนะคะ ถ้าเราเอาบัตรเครดิตใบนี้ไปจอง Agoda นะคะ แต่ว่าเขาจะมีเว็บเฉพาะมาให้นะคะ ก็คือเป็น www.agoda.com/thpvmile นะคะ แล้วก็จะต้องเป็นการจองห้องพักนะคะ ในเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ย เราจะได้รับคะแนนไปเลยนะคะ ทุกการใช้จ่าย 5 บาทรับไปเลย 1 คะแนนนะคะ ก็เรียกว่าถ้าให้เทียบจริงๆ ก็คือคะแนนคูณ 5 ไปเลยนั่นเอง ซึ่งเธอฉันจะบอกว่าส่วนตัวฉันใช้บัตร UOB privimiles เป็นบัตรหลักนะคะ ส่วนใหญ่เวลาใช้จ่ายทั่วๆไปเลยที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอ่ะ ฉันจะใช้เป็นบัตรใบนี้ เพราะว่าการสะสมคะแนนของเขาอ่ะค่อนข้างจะดีนะสำหรับแก๊ปแล้วก็เวลาเราเอาคะแนนของเขาอ่ะไปแลกเป็นอย่างอื่นอ่ะ rate เขาค่อนข้างจะดียกตัวอย่างเช่นนะคะ คะแนน UOB privimiles เนี่ย 900 คะแนนนะ สามารถแลกเป็นคะแนน The 1 ได้ 1,000 คะแนน ซึ่งสำหรับแกว่ามันเป็น rate ที่ดีมากๆ แกเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ใช้ UOB privimiles อ่ะไม่ได้เอาไว้แลกไมล์เนาะแต่จะเอาไว้แลกเป็นพวกคะแนน The 1 หรือคะแนนกับเครือเดอะมอลล์อะไรเงี้ยเพื่อแลกออกมาเป็นเงินสดในการเอาไปซื้อสินค้าในห้าง เพราะว่า rate ในการแลกของเขาอะดีมากๆ เธอและฉันจะบอกว่าขึ้นชื่อว่าเป็น UOB privimiles rate ในการแลกไมล์เขาก็ดีไม่แพ้กับการสะสมคะแนนเลยนะคะ บัตรตัวนี้แลกได้ทั้งหมด 6 สายการบินหลักๆ เลยนะคะ แล้วเป็นสายการบินที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่ง rate ในการแลกคะแนนของเขาดีมากๆเลยนะคะ 1.2 คะแนนเท่ากับ 1 ไมล์นะคะสำหรับ Royal Orchid Plus นะคะ Asia Mile แล้วก็ Chris Fire นะคะ แล้วก็จะมีอีก 3 สายการบินนะคะ ที่เป็นอีก rate หนึ่งนะคะ ก็คือ 3 คะแนนแลกได้ 1 ไมล์นะคะ นั่นก็คือ EVA Air นะคะ แล้วก็ Qatar นะคะ แล้วก็ Bangkok Airways นั่นเองนะคะ 3 สายการบินนี้จะเป็น 3 คะแนนแลกได้ 1 ไมล์นะคะ ถ้ามองโดยรวมแล้วเนาะเก็บมองว่าบัตรใบนี้ก็เป็นหนึ่งในบัตรที่ rate ในการแลกไมล์ค่อนข้างดีเลยนะคะ เธอคิดดู rate ในการแลกไมล์ก็ดี rate ในการสะสมคะแนนก็ดี พอจะเอาคะแนนไปแลกแทนเงินสดนะคะ ไปแปลงเป็นคะแนน The 1 อะไรเงี้ย rate ก็ได้ดีนะคะ เพราะว่า 900 คะแนนแปลงเป็น 1,000 The 1 อะสำหรับแก๊ปก็คือใครที่เอาบัตรเครดิตใบนี้ไปแลกนะคะที่เคาน์เตอร์ The 1 อะจะเห็นเลยว่า rate ของ UOB อะแทบจะดีที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาทุกบัตรเครดิตเลย ตัวฉันเองก็ใช้บัตรเครดิตใบนี้ไปแลกเป็นกระเป๋าแลกเป็นนู่นนี่นั่นมาตามห้างสรรพสินค้าหลายครั้งมากๆนะคะ ก็เป็นหนึ่งในบัตรใบโปรดของแก๊ปเลย มาที่ benefit ต่อไปนะคะ เอาใจสายท่องเที่ยวสุดๆนะคะ เพราะว่าเขามีบริการ UOB Travel Service ให้ด้วยนะคะ ซึ่งบริการ UOB Travel Service นี้นะคะ เดี๋ยวแก๊ปจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ เขาดูแลหลายอย่างมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาคะแนนนะคะ แลกเป็นเที่ยวบินนะคะ เอาคะแนนแลกเป็นแพ็กเกจทัวร์ ห้องพัก โรงแรม หรือแลกเป็นเครดิตเงินคืน 15% ก็ได้นะคะ เพียงเราใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อเนาะก็จะได้เป็นเงินคืนไปเลย 15%เรียกว่าเอาใจสายท่องเที่ยวสุดๆ นอกจากนั้นนะคะ บัตร UOB privimiles เขาก็มีให้เล้าสนามบินมาด้วยนะคะ 2 ครั้งต่อปีนะคะ ซึ่งจะเป็นเล้าของ Royal Silk Lounge นั่นเองนะคะ แต่จะมีเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องบินไปต่างประเทศ กับสายการบินไทยเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปนั่ง Royal Silk Lounge ได้นั่นเอง และใครที่ถือเป็นบัตร UOB privimiles Privilege Banking ตัวนี้นะคะ เราจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ คือมีรถรับส่งสนามบินให้ด้วย 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่ว่าจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในปีถัดไปเนาะ ตัวแก๊ปเองอะ่ะ เนื่องจากใช้บัตรใบนี้เป็นบัตรหลักเนาะ แล้วก็ใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ แก๊ปก็เลยได้ใช้บริการรถลิมูซีนของเขานะคะ 2 ครั้งต่อปี ส่วนตัวก็รู้สึกว่า เออ ก็ค่อนข้างดีเนาะ ในสเปคเขาจะเขียนเป็น Toyota Camry นะคะ แต่ว่าตอนแก๊ปใช้สิทธิ์จริงอะ่ะ แก๊ปได้เป็น BM Series 5 นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยสำหรับแก๊ป และนอกจากนั้นนะคะ บัตร UOB privimiles เขาก็มีประกันการเดินทางมาให้ด้วยนะคะ กว่า 20 ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งการคุ้มครองของเขานะคะ ก็คือถ้าเราพลาดการต่อเครื่องนะคะ ดูแลให้ 100,000 บาทนะคะ กระเป๋าเดินทางล่าช้าดูแลให้อีก 100,000 บาท และกระเป๋าเดินทางเสียหายสูญหายดูแลให้อีก 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ประกันการเดินทางทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่ 20 ล้านบาท ก็เป็นอะไรที่แบบเอาใจสายนักเดินทางสุดๆ แล้วปีนี้เขาก็มีอัปเดตสิทธิ์ Birthday มาให้ด้วยนะคะ เพียงใช้จ่ายนะคะที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown นะคะ ผ่านบัตร UOB privimiles ตั้งแต่ 4,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการแต่งหน้านะคะ แล้วก็ได้รับเซตของขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราบัตรใบนี้ไปจองที่ Avis นะคะ ก็จะได้สิทธิ์ 1 แถม 1 วันด้วยนะคะ อันนี้แต่เราจะต้องใช้สิทธิ์ในเดือนเกิดนะคะ แล้วก็จะมีสิทธิ์ล้างรถที่วิสานนะคะ เป็น 1 แถม 1 เหมือนกันเนาะ เป็นแพ็กเกจล้างรถกับเคลือบเงานะคะ VIP เนาะ เราก็จะได้เป็นครั้ง 1 แถม 1 ครั้ง แล้วก็มีอบโอโซนให้ด้วย เงื่อนไขในการสมัครบัตร UOB privimiles นะคะ ก็ง่ายมากๆ เพียงมีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำงานประจำตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป ก็สามารถสมัครเจ้าบัตรใบนี้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าบัตรใบนี้มีค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่ปีละ 4,000 บาทนะคะ ไม่รวม VAT อีก 7% นะคะ แต่ถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ ปีหนึ่งเกิน 300,000 บาทขึ้นไป ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยนะคะ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเนาะ ก็ยังไม่เคยโดนเก็บค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับเจ้าตัวบัตรตัวนี้ มาที่รีวิวความเห็นส่วนตัวของแก๊ปบ้างนะคะ กับเจ้าตัวบัตร UOB privimiles ในปี 2025 นี้นะคะสำหรับแก๊ปในปี 2025 นี้บัตร UOB privimiles ยังเป็นหนึ่งในบัตรที่สะสมคะแนนได้ดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับแก๊ปการสะสมคะแนนทั่วไปทุก 15 บาทได้ 1 คะแนนเป็น rate ที่ดีมาก ๆ เนาะแล้วตัวแก๊ปเองอ่ะเป็นคนที่ชอบแปลงคะแนนในบัตรเครดิตอ่ะไปเป็นคะแนน The 1 บ้าง ไปเป็น M Point บ้างในเครือ The Mall อะไรเงี้ยซึ่ง rate ในการแลกคะแนนแล้วแปลงไปอ่ะมันดีมากๆเลยเนาะ 900 แลกพันอะมันเป็นอะไรที่แบบ work มากๆ แล้วตัวแกเองเป็นคนที่ชอบแปลงคะแนนบัตรเครดิตไปรวมกันไว้ แล้วแลกเป็นเงินสดออกมาในการช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า rate ของ UOB Privimiles คือเป็น rate ที่ดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งในบัตรสายสะสมคะแนนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสายแลกไมล์จริงๆ rate ในการแลกไมล์เขาก็ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือแก๊ปจะบอกว่าค่าธรรมเนียมของบัตรใบนี้ถูกมากๆนะคะ rate ในการแลกไมล์ขนาดนี้เนาะค่าธรรมเนียมแค่ 4,000 บาท แล้วที่สำคัญก็คือจากประสบการณ์ส่วนตัว waive ง่ายมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เป็นหนึ่งในบัตรสะสมไมล์ที่ rate ดี แล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่ได้เป็นปัญหาเลยเนาะสำหรับแก๊ปแล้ว benefit โดยรวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันการเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะให้มาครบถ้วนเลย
เธอและอีกความเลิศหนึ่งของหน้าบัตรอันนี้ก็คือเขามีที่จอดรถพิเศษตามห้างให้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้เป็นของที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาก็มีสำรองที่จอดรถพิเศษให้ด้วย และใครที่ถือเป็นบัตร UOB privimiles Privilege Banking แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องประชุมให้ใช้ตามสาขาด้วยนะคะ อย่างวันนี้แก๊ปมาใช้บริการที่สาขาสยามพารากอนนะคะ ต้องบอกว่าห้องของเขาทำดีมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวและที่สำคัญก็คือ มีให้บริการเครื่องดื่มฟรีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือเป็นน้ำเปล่าต่างๆ เราก็สามารถเข้ามาใช้นั่งทำงานได้เลยละค่ะ
สำหรับแก๊ปนะคะแก๊ปมองว่าบัตร UOB Privimiles ยังเป็นบัตรหลักที่ได้ไปต่อในปี 2025 นี้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสะสมคะแนนนะคะ ประกันการเดินทางต่างๆนะคะ มีรถสนามบินให้นะคะ แล้วก็แลกไมล์ rate ดีมากๆเนาะ ก็ยังเป็นหนึ่งในบัตรที่แก๊ปมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าใบหนึ่งเลยนะ ใครรู้ตัวเป็นสายแลกคะแนน สายแลกไมล์แก๊ปมองว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วสำหรับใครที่สนใจสมัครเจ้าตัวบัตร UOB privimiles ตัวนี้นะคะ แกก็มีทิ้งลิงก์ในการสมัครไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถไปกดสมัครเอาได้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สำหรับใครที่สนใจจะสมัครบัตรเครดิตก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ใต้ description ของวิดีโอแก๊ปเลยนะคะ แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ